อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์
Sedia apa? Apa masuk kita ah.
<laughs>
Bosan.
Ya tak apa lagu tik.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Bunyi lagu tik.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเช่นเคยครับผมดี Channel ครับผม <laughs> วันนี้มาชมมาทำกับข้าวครับ มาม่าผัดครับผม
Okay.
อ่ามาเยอะมาเยอะละ
อ่า
ลาเยอะครับลาเยอะ ดูครับไม่แค่กะกะเกียบปอ
เออ
แบบโน่เรากูจะตัดตีนี่
Ah, tu dah lu, jalan dah lu.
ฮะ
Ha.
ใส่น้ำมันแล้วนะครับใส่น้ำมันแล้ว
น้ำมันน้ำมันสีอะไร
น้ำมันสีน้ำเงินครับ
น้ำมันดีเซล <laughs>
ใส่ไข่ครับใส่ไข่
อ่า
ไข่ไก่นะไม่ใช่ไข่เป็ด แทนแน่ๆ
ใส่เลย
เนี่ยแต่อันไหน
หิวหิวข้าวแล้ว
ต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับ นี่มาทำเมนูง่ายๆครับมาม่าผัด
อืม
เดือดแล้วนะครับร้อนแล้วนะครับใส่เลยครับใส่ทั้งนี้ทั้งลูกเลยไม่ใช่ครับต้องต้องเคาะเคาะก่อนนะครับ
โอ้ ข้าวเปลือกแล้วนู่น
ไหน
อืมดันดัน
ใส่เสร็จแล้วทิ้งนะครับถังขยะ โอเค
โอ้หิวข้าวแล้ว
นี่คือแม็กกี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ
ไม่
ใส่ทุกอย่างที่มีนะครับ มีช้อนเกาเกาเกานะครับ อ๋อแล้วก็ Kamu molek, kira tengok ni.
เอาละพอดู ดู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 
อืมไข่ครับไข่ นี่ครับอร่อยมากเลยครับ
กินแบบดิจิตอลดิจิตอล
Buat ama apa lah ni?
มามาเว้ย
Mama apa?
ปะมามาโก ปะพริกขี้หนู
Ni yang mana? Mama ni nak?
อ่าใช่แล้ว มาม่าอะไร
นี่ นี่ไม่ใช่มาม่าครับนี่เราผลิตเองครับมาม่าไม่ใช่มาม่าครับนี่ครับ นี่แหละเลย
เอาเลยติดลิขสิทธิ์
อืม เราไม่มีโฆษณาใดๆทั้งสิ้นครับนี่ครับ
อ่า สุดยอดเลยเชฟเชฟ ฮ่าฮ่ากระทะไฟไหม้ เฮ้เฮ้
Dah slow ke abang lagu kan. Aku lekat kecil boleh YouTube.
Buat ai sikit.
โอ้
แล้วก็ใส่น้ำนะครับ ก็ทิ้งสมบริโออีตอแล้วก็ปลาโก
โอ้
ใส่น้ำด้วยครับ พอแล้วนะครับแค่นี้ครับผมอายครับ
Okay.
ไม่รู้อร่อยไหมครับพอให้กินได้พอครับไม่มีตังค์ครับ อยู่หอแบบนี้เลยครับ ไม่มีตังค์ครับ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์มาตึกกดกระดิ่งด้วยกระดิ่งเต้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 งนะครับอย่าลืม กดติดตามด้วยนะครับ อร่อยครับ ไม่ช้าจัง
<laughs> ทำไมช้าจัง
อร่อยครับ
สุดยอดเลย
ช่วยทำมาหากินหน่อยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กด subscribe ด้วยกดติดตามกระดิ่งเต้งๆด้วยครับ รอครับรอ เอาละครับถึงเวลาแล้วครับใส่มาม่า ไม่มียี่ห้อครับใส่ลงไป เสร็จแล้วครับทิ้ง อ่าตามตูด ใส่ลง ใส่ลงไป ทิ้ง ไม่เอาแล้วครับ อืมใส่กี่ฟุตเตะ เดี๋ยวตัดมันก็ไอ้ดิ
อ่ะสกิปมือ น้ำไม่เดือดแล้วครับ
น้ำเดือดแล้วครับต้องรอให้น้ำเดือดครับผม นี่ครับ นี่ครับโอ้โห อืมกลิ่นหอมหอมครับผม ย้ำนะครับอย่าลืม กดแชร์ด้วยนะครับดูแล้วกดติดตามด้วยครับเต้ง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 ครับ นำโน้ของเรา นะครับ
โอ้ มาม่า
เรามี พริกนะครับนี่ครับเป็นเม็ดๆเลยนะครับ ผมไม่กินนะครับคนไทยกินอย่างเดียวครับ เอาใส่ ใส่ กากะครับผม
Wow.
กากาเขาเชียร์ได้ปะ
เครื่องปรุง
เต็งเต็งเต็ง ทำไปเรื่อยๆครับไม่มีตังค์แล้วจะกินกินมาม่าอย่างเดียวครับ เดือดโอ้โหดูครับนี่ครับ แห้งแล้วครับแห้งแล้วต้องปิดก่อนครับ สุรมามาได้นี่ ดูครับมาม่าครับผมมาม่าโกเรงครับ ภาษามาลายูเขาว่า มาม่าโกเรงโกเรงพวกนี้หรอ นี่ครับ ซอสครับผม
ซอสอะไรครับ
ซอสหอยนางรมครับ
ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปผม นี่ครับ ไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่โฆษณานะครับ ซีอิ๊วดำ
ใส่เข้าไป
ใส่ลงไป ใส่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะมันไม่อร่อย โอเค
เมื่อไหร่จะได้กิน
พรุ่งนี้ครับ อันนี้ก็ใส่อีกทีครับใส่ให้หมดเลยมีอะไรครับโอเค อย่าลืมครับน้ำตาลต้องเพิ่มจะได้หวานหวานนี่ ใส่เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณเลยครับ คุณกินหวานไม่กินหวาน ทองแดงนิดหน่อยไม่เป็นไรนะอย่าว่ากัน นี่ครับ วอลิมามันเน่าละเมะแล้วครับ เน่าแล้ว
Mana sini tu saling lagi kena bangun dah.
พยายามคนในวังดอกเลย หิวกันหรือยังครับอินเดียจะเสร็จแล้ว
ฮ่าฮ่า
นี่ครับมาม่าครับ
คนคน
กอแรงต่อครับผมกอแรงแปลว่าคนครับผมเกาครับผม ทำแล้วต้องชิมด้วยครับว่าอร่อยไหม พูดเลย อร่อยมากมาก
Biasa
โอเค
Oh.
Di luar kayak udah.
Oke.
เสร็จแล้วครับผม ทำอะไรของมึง
เสร็จแล้ว What the fuck?
เคยเหรอ
อ๋อ
นี่สุดแล้วนี่สุดแล้วนี่ ดูครับ
เสร็จ
อือหืออร่อยมากๆนะครับ ดูครับ นี่คือผักครับนี่ครับ อันนี้ นี่ นี่ไม่ผมไม่กินนะครับนี่คนไทยเขากินนะครับนี่ผมไม่กินมันเผ็ดนี่ผมกินก่อนนี่นี่อย่างเดียวครับ อร่อยครับบอกเลยว่าอร่อย นี่ครับ นี่สโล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 ไม่ไม่มีจานครับนี่กินในนี้ครับกินข้าวในนี้เลย นี่ดูข้าวครับ แอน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 โอ้ อร่อยมากมากเลยครับผมสตัเลยครับ มาต่อกันเลยครับผมนี่ใส่ข้าวครับกินข้าวแล้วไม่ไหวแล้วหิวหิว หิวครับโอ้ ข้าวเปล่าก็กินได้ครับ โอ้โห ใครหุงข้าวเนี่ย ดีเลย ไม่มีจานครับผม ใส่ในนี้เลย เด็กหอแบบนี้แหละ
Okay.
มีอะไรก็กินไปหมด ไม่มีจานกินในนี้แหละ อย่าลืมกดติดตามนะแล้วก็กดแชร์ด้วย ให้คนดูเยอะๆเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาทำอะไรค่อยว่ากัน เท่ากันไหมไม่รู้ข้าวนิดเดียวนี่ หมดแล้ว ดูครับช้อนช้อน นี่ช้อน ช้อนนี่ไม่เอา อืม หนึ่งสอง เอ็นเต้นนี่นะครับผมเสร็จแล้วครับ คนกินครับดูครับพร้อมหน้าพร้อมตาผมมามาครับดูใกล้ๆครับมามามา นี่ดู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  นี่มีพริกด้วยครับ อาหารครับพร้อมทานแล้วครับผม
นี่ปลากระป๋องปลากระป๋อง
ดูนี่ครับปลากระป๋องครับผมเด็กหอแบบนี้นะครับ
มีข้าวครับข้าวข้าว
อืมมาเลยครับกินกันครับผม นี่ครับโอ้ดูครับอร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อย
โอ้อร่อยอร่อยครับอร่อยอร่อย
ดูครับผม ไอ้กินนิดเดียวพอครับเดี๋ยว นี่ครับ
ติดคอ
อือหืออร่อยฮะอือดูครับ
เป็ดเป็ดจังครับเป็ดเป็ด
เผ็ด
อ่านี่กับปลาปลากระป๋องปลากระป๋อง
โอเค
อ่าอ่าอ่าดีดี
นี่ครับปลากระป๋องครับมาม่ากินกับปลากระป๋องครับอร่อยอร่อยครับ
จูกี้อ่ะจู
เชิญมากินครับ นี่ครับ สูตรใหม่สูตรใหม่
เท่านี้เลยครับ โอเคถ้างั้น
โอเค
ผมขอกินก่อนครับผมบาย